สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ร่วมกับสมาคมสภาคนพิการคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย แถลงข่าวงานวันคนพิการสากลประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิด ปฏิรูปสู่การพัฒนาเพื่อคนทั้งมวล พลังนวัตกรรมสู่โลกที่เข้าถึงได้เป็นธรรม โดยตามที่องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันที่ 3 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันคนพิการสากล และเชิญชวนให้ประเทศสมาชิกร่วมกันจัดงานกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมความเข้าใจของสังคม เกี่ยวกับคนพิการและให้โอกาสคนพิการได้มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของสังคมอย่างสร้างสรรค์ ในปีนี้จึงจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2565 ระหว่างวันที่ 1-2 ธันวาคม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมประชาสัมพันธ์และสร้างเจตคติเชิงสร้างสรรค์ของคนพิการ ครอบครัวคนพิการและสังคมที่มีต่อคนพิการและความพิการค่ะ
ค่ะ คือการจัดงานวันแถลงข่าววันนี้นะคะ ก็อยากจะเผยแพร่ให้ทราบถึงเรื่องการจัดงานวันคนพิการสากลประจำปี 2565 ซึ่งงานวันคนพิการสากลเนี่ยจริงๆเราจัดเป็นประจำทุกปี เพราะเป็นกิจกรรมที่ทาง UN นะคะให้ประเทศสมาชิก100กว่า 90 ประเทศเนี่ยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อที่จะ สร้างความเข้าใจให้กับ สังคม เราไม่เข้าใจเราก็จะ ช่วยเหลือเขาหรือดูแลเขาเนี่ยในทิศทางที่ไม่ตรงกับความต้องการของเขา ซึ่งแต่ละปีก็จะมีธีมงานนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยธีมงานก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการปฏิรูปสู่การพัฒนานะคะเป็นพลังเรื่องของพลังนวัตกรรมที่ สู่โลกที่เข้าถึง ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจัดในปีนี้ก็จะเน้นในเรื่องของความเป็นธรรม ความเท่าเทียม แล้วก็นวัตกรรมโลกมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ สิ่งที่เป็นปัจจุบัน ตอนนี้นวัตกรรมมันก้าวล้ำไปเยอะมากเลย มันมีทั้งนวัตกรรมที่เป็นรูปแบบของ IT เป็นเรื่อง AI เป็นอะไรพวกนี้ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ทุกคนก็คิดว่าคนพิการไม่สามารถที่จะทำได้ อาจจะมีข้อจำกัดสำหรับคนพิการ แต่เราจะนำคนพิการออกมาให้ท่านเห็นว่าไม่ว่าตามถ้าเราให้โอกาสกับคนพิการ คนพิการสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ทำได้ดีด้วย
ฝ้ายก็ใช้ความสามารถแล้วก็ความเฮฮาของฝ้ายให้ทุกคนได้รู้ว่าเอ้ยเรานี่แหละเป็นเด็กปกติคนหนึ่งที่สามารถอยู่ในสังคมได้เหมือนกัน แล้ววันนี้ฝ้ายก็มาเป็นกระบอกเสียงให้ผู้พิการหลาย ๆ ท่านนะคะ ออกมาจากกำแพงตรงนั้นทลายกำแพงตัวเองออกมาฝ้ายเชื่อว่ามีคนพิการหลาย ๆ ท่านที่ ยังไม่กล้าที่จะก้าวข้ามผ่าน จุดแบบเฮ้ยถ้าเราออกไปคนอื่นจะมองยังไง ถ้าเราออกไปเราจะโดนด่าโดนว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้ทุกคน หลังจากได้มางานนี้แล้วอยากให้ทุกคนผ่านกำแพงแล้วก็อยากให้ก้าวผ่านจุดด้อยของตัวเองออกมาค่ะ
อยากเห็นว่าคนทั่วๆไปสนใจงานคนพิการเหมือนงานแสดงนวัตกรรม accessibility ที่โตเกียว คนทั่วโลกลงทุนเสียตังค่าตั๋วเครื่องบินและโรงแรมไปดูงานเขา อย่างเงี้ยครับ แต่อย่างที่เรียนแล้วว่า ปีนี้ท่านอธิบดี เริ่มขยับงานมาเป็น2วัน ปีหน้าเราอาจจะได้จากวันที่2 3 แล้วก็4แล้วก็อาจจะเป็นงานนอกจากงานคนพิการแล้วอาจจะเป็น Social Expo หรืองาน มี accessibility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เข้ามาเติมเต็ม อย่างนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งฝากช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
งานของเรานะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 1 และวันที่ 2 แต่จริงวันที่ 1 นั้นจะเป็นเรื่องของสมัชชาคนพิการ วันที่ 2 ซึ่งเป็นงานที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะไปเปิดคือ วันศุกร์ที่ 2 นะคะเวลา 10 นาฬิกา
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ